โปรแกรมจิต ขอบคุณร่างกาย ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน หากฟังตอนเช้าให้ฟังก่อนขับรถหรือทำกิจกรรมใดๆ หากฟังก่อนนอน ให้ฟังพูดตามในใจ แล้วหลับไปเลย ฉันอนุญาตให้ฉันสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉันชอบชีวิตที่สดชื่น สดใส และแข็งแรงที่สุด ฉันเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างแข็งแรงและทรงพลัง ชีวิตฉันสุขภาพดีแข็งแรง อายุยืนยาว ฉันมีความสุขกับการมีร่างกายที่แข็งแรง สดชื่น และแจ่มใส ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุขทุกวัน ระบบภูมิคุ้มกันของฉันทำงานอย่างเป็นเลิศ ในการปกป้องดูแลฉันอย่างดีที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณระบบเผาผลาญในร่างกายของฉัน ทำงานได้อย่างสมดุล สมบูรณ์แบบ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณระบบย่อยในร่างกายของฉัน ย่อยอาหารได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้ฉันมีลำไส้ที่ดี มีกระเพาะอาหารที่ดี ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณศีรษะของฉัน ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ที่ทำให้ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ขอบคุณกล้ามเนื้อสมองที่ทำงานสมดุลเป็นอย่างดี ขอบคุณเส้นเลือดในสมองที่ยืดหยุ่น ราบลื่น ทำงานด้วยความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ สมองของฉันผ่อนคลายทุกวัน สมองของฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันมีสมองเงินล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นทุกอย่างด้วยความรัก มองเห็นทุกอย่างด้วยปัญญา มองเห็นใกล้ มองเห็นไกลอย่างชัดเจน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณใบหน้าที่อ่อนเยาว์ของฉัน หน้าฉันอ่อนเยาว์ ผิวเนียนละเอียดมากขึ้นทุกวัน ฉันหน้าเด็กมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจมูกที่ทำให้ฉันได้หายใจรับอากาศบริสุทธิ์ทุกวัน ฉันรู้ถึงคุณค่าการมีชีวิตอยู่ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหูของฉันได้ยินสิ่งดีๆ เรื่องดีๆทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณระบบลมหายใจในร่างกายของฉัน ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบและยอดเยี่ยม จมูกของฉันทำงานเป็นปกติ โพรงจมูกของฉันทำงานได้อย่างปกติ ปอดของฉันทำงานได้อย่างปกติ ทั้งหมดทำงานสัมพันธ์กันเพื่อรับอากาศอันบริสุทธิ์ ทั้งหมดทำงานสัมพันธ์กันเพื่อกำจัดอากาศที่เลวร้าย ทั้งหมดทำงานสัมพันธ์กันเพื่อกำจัดเชื้อโรค ขอบคุณระบบลมหายใจที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม มีประสิทธิภาพทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกล่องเสียงและเส้นเสียงของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเสียงอันไพเราะทุกวัน ฉันมีเสียงทุ้มไพเราะทุกวัน เสียงของฉันมีเสน่ห์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณปาก ฟันและลิ้นของฉัน ทำให้ฉันรับประทานอาหารอย่างอร่อยทุกวัน ปากของฉันรับรู้รสชาติได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจของฉันที่แข็งแกร่ง แข็งแรงจนวันนี้และตลอดไป ฉันมีอายุยืนยาวเพราะหัวใจของฉันแข็งแรง หัวใจของฉันมีโคเอนไซม์ Q10 เต็มไปหมด หัวใจของฉันมีพลังงานที่ยอดเยี่ยม หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยรักแท้อันบริสุทธิ์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจที่เต้นถูกจังหวะ และสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายทุกส่วน อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณไตของฉันทั้งสองข้าง ทำงานได้อย่างสมดุล สมบูรณ์แบบ ไตของฉันชำระล้างของเสียออกจากร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม ไตของฉันมีพลังงานสูง ไตของฉันทำงานด้วยความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณระบบอวัยวะภายในของฉัน ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ตับ ม้าม และถุงน้ำดี ทั้งหมดนี้ทำงานอย่างสัมพันธ์กันด้วยความรัก อวัยวะภายในมีเซลล์ที่เต็มไปด้วยความรักและการให้อภัย อวัยวะภายในเต็มใจปลดปล่อยความเครียดออกไป อวัยวะภายในเต็มไปด้วยการเข้าใจ ให้อภัย และเต็มไปด้วยความรักแท้ อวัยวะภายในมีระบบย่อย ระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม กระเพาะอาหารของฉันย่อยอาหารได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ตับของฉันชำระล้างของเสียออกจากร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตับของฉันเต็มไปด้วยความรักและการให้อภัย ฉันเต็มใจปลดปล่อยความเครียดออกจากตับและกระเพาะอาหารของฉัน ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน จากนี้เต็มไปด้วยความรักในร่างกายของฉัน ขอบคุณระบบขับถ่ายที่ยอดเยี่ยมในร่างกายของฉัน ฉันมีระบบขับถ่ายที่เป็นปกติ ทำให้ฉันมีชีวิตที่สดชื่น สดใสทุกวัน ระบบย่อย ระบบเผาผลาญของฉันยอดเยี่ยม ระบบขับถ่าย ราบรื่น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณแขนและขาของฉันที่เคลื่อนไหวอย่างมั่นคง อย่างสดชื่น อย่างมีพลัง ขอบคุณนิ้วมือของฉันที่มีเส้นเอ็นที่ยืดหยุ่น เส้นประสาทที่ยืดหยุ่น แขนและขาของฉัน มีเส้นประสาทและเส้นเอ็นที่ยืดหยุ่น ทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว ทำงานด้วยความรัก ทำงานด้วยความมั่นคง ขอบคุณ ขอบคุณทุกเส้นเอ็นและเส้นประสาทที่แขนและขาของฉัน เธอทำงานได้อย่างราบรื่น แข็งแรงและทรงพลังทุกวัน ขอบคุณสำหรับความยืดหยุ่น ไม่ว่าฉันจะเดิน จะนั่งท่าไหนก็ตาม เธอยืดหยุ่นตามฉัน เธอแข็งแรงตามฉัน เธอทรงพลังที่สุด เส้นประสาทและเส้นเอ็นของฉัน รวมไปถึงกล้ามเนื้อที่แขนและขา support ให้ฉันทำงานอย่างแข็งแรง แข็งแรงที่สุด ฉันมีแขนและขาที่เคลื่อนไหวอย่างแข็งแรงและเป็นปกติ ร่างกายของฉันทรงพลังทุกวัน ขอบคุณ ฉันดูดีมีเสน่ห์และมั่นใจ ทุกขณะฉันเคลื่อนไหวร่างกายอย่างทรงพลัง ทุกขณะฉันเคลื่อนไหวร่างกายด้วยความมั่นคง ฉันดำเนินชีวิตด้วยความสุข ราบรื่น เคลื่อนไหวอย่างแข็งแรงทุกวัน แขนและขาของฉันเยียวยาตัวเองทุกวัน ไม่ว่าฉันจะเดิน จะวิ่ง จะนั่งท่าไหนก็ตาม แขนและขาจะ support ฉันเสมอ ฉันสำนึกรู้คุณในการทำงานของเธอจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกระดูกทุกชิ้นส่วนในร่างกายที่แข็งแกร่ง แข็งแรงที่สุด กระดูกของฉันมีน้ำไขข้อที่หล่อลื่นทุกวัน ฉันมีคอลลาเจนเต็มไปทุกส่วนของร่างกาย กระดูกของฉันแข็งแกร่ง แข็งแรงที่สุด ฉันเคลื่อนไหวอย่างสะดวกทุกวัน กระดูกของฉันมีอายุอ่อนเยาว์ราวกับคนอายุ20ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกเส้นประสาทและเส้นเอ็นในร่างกาย ที่ยืดหยุ่น แข็งแรง ไม่ว่าฉันจะทำอะไร เคลื่อนไหวอย่างไร เร็วหรือช้า หรือมั่นคง เธอ support ฉันทุกอิริยาบถ เส้นประสาทของฉันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ทุกเส้นประสาทส่งต่อด้วยความดีงามและความรัก เส้นเอ็นทุกเส้น ยืดหยุ่นและผ่อนคลาย เส้นเอ็นในร่างกายของฉันทุกเส้น ผ่อนคลาย ยืดหยุ่น คลายเส้นอยู่เสมอ รองรับทุกอิริยาบถและท่วงท่าของฉัน ขอบคุณ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ทำงานด้วยความรัก ความราบรื่น การเชื่อมต่อ ฉันเชื่อมต่อกับเซลล์ทุกเซลล์ด้วยความรัก ขอบคุณหลอดเลือดในร่างกายของฉัน ทุกหลอดเลือดและเส้นเลือดในร่างกาย แข็งแรง ยืดหยุ่น และราบรื่น ระบบไหลเวียนโลหิตของฉัน ราบรื่น ยืดหยุ่น ไหลไปอย่างสบาย เลือดของฉันแข็งแรงที่สุด เม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดงทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบด้วยความรัก เลือดของฉันมีค่าเป็นปกติ เลือดของฉันไหลเวียนไปทั่วร่างกายอย่างราบรื่นที่สุด ผ่านหลอดเลือดที่ทำงานอย่างโล่ง โปร่ง สบาย และแข็งแรงที่สุด ความดันในร่างกายของฉันมีค่าเป็นปกติ ฉันไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวหรือตื่นเต้นอีกต่อไป ฉันมีสมดุลในอารมณ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันมีความดันมีค่าเป็นปกติ ฉันมีคอเลสเตอรอลที่มีค่าปกติ ร่างกายของฉันเผาผลาญไขมันได้อย่างยอดเยี่ยม และกลายมาเป็นพลัง ขอบคุณไตรกลีเซอไรด์ที่มีค่าเป็นปกติ ขอบคุณสำหรับความสมบูรณ์แบบและสมดุลของร่างกายนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันส่งมอบความรักให้กับร่างกายทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณร่างกายนี้ที่อยู่กับฉัน ฉันสำนึกรู้คุณทุกอวัยวะ ทุกเซลล์ ทุกเส้นประสาท ฉันขอส่งความดีงามและความรักให้กับร่างกายของฉัน ฉันเต็มใจปลดปล่อยความกังวล ความเครียด และความกลัวออกไป ฉันปล่อยให้ออกซิเจนและความดีงามไหลเข้ามาแทนที่ ความกังวล ความเครียด ความกลัวทั้งหมด ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้า ความดีงาม ความรักเข้าไปแทนที่ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออก ความเครียด ความกังวล ความเจ็บปวด ไหลออกไป ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันส่งมอบความรักให้กับร่างกายทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณร่างกายนี้ที่อยู่กับฉัน ฉันสำนึกรู้คุณทุกอวัยวะ ทุกเซลล์ ทุกเส้นประสาท ฉันขอส่งความดีงามและความรักให้กับร่างกายของฉัน ฉันเต็มใจปลดปล่อยความกังวล ความเครียด และความกลัวออกไป ฉันปล่อยให้ออกซิเจนและความดีงามไหลเข้ามาแทนที่ ความกังวล ความเครียด ความกลัวทั้งหมด ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้า ความดีงาม ความรักเข้าไปแทนที่ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออก ความเครียด ความกังวล ความเจ็บปวด ไหลออกไป ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันส่งมอบความรักให้กับร่างกายทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณร่างกายนี้ที่อยู่กับฉัน ฉันสำนึกรู้คุณทุกอวัยวะ ทุกเซลล์ ทุกเส้นประสาท ฉันขอส่งความดีงามและความรักให้กับร่างกายของฉัน ฉันใช้ชีวิตด้วยความรักตลอดไป ร่างกายของฉันเอิบอิ่ม เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ร่างกายของฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันใช้ชีวิตด้วยความรักตลอดไป ร่างกายของฉันเอิบอิ่ม เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ร่างกายของฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันใช้ชีวิตด้วยความรักตลอดไป ร่างกายของฉันเอิบอิ่ม เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ร่างกายของฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ